านสวนสุขใจนะครับ ได้มาตักอาหาร ปลานะครับ คือเป็น แหนเป็ดแหนแดงของเรานะครับ ที่ปล่อยไว้ในบ่อนะครับ
ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับเช้าวันนี้ก็เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่บ้านสวนสุขใจนะครับ ได้มาตักอาหาร ปลานะครับ คือเป็น แหนเป็ดแหนแดงของเรานะครับ ที่ปล่อยไว้ในบ่อนะครับ อันนี้ก็ที่บ่อของเราเป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงแหนเป็ดเลยครับเป็นบ่อใหญ่บ่อดินนะครับ คือการเลี้ยงแหนแดงหรือแหนเป็ดนี่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือลงบ่อดินนะครับ เขาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากและแข็งแรงมากนะครับ นี่ที่บ้านสวนของเราจะเน้นในการลงบ่อดินเป็นการเลี้ยง แหนเป็ดแหนแดงให้ปลานะครับ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้เร็วมาก แล้วก็เราก็ประหยัด ต้นทุนคือปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะในดินในน้ำของเรามันมีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ แหนเป็ดแหนแดงนี่เขาจะกินอาหารน้อยมากนะครับ กินธาตุอาหารทีนี้พอแหนแดงเต็มพื้นที่ปุ๊บเราก็เอาปลามาลง ทีนี้ปลาก็มากินแหนแดงขี้ออกมาก็เป็นอาหารของ แหนแดงนะครับ นี่แหนแดงก็กินขี้ปลาพอแต่โตขึ้นมาปลาก็กินนะครับ มันจะเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้นะครับ ที่บ้านสวนสุขใจของเราทำมาเป็นประจำคือทำมาได้หลายปีแล้วนะครับ ก็เข้าปีที่4 ปีเข้าปีที่5แล้วนะครับ ที่บ้านสวนสุขใจเราจะเน้น เอาแหนแดงแหนเป็ดเป็นอาหารของ ปลาและอาหารของพืชนะครับ ประหยัดที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราจะไม่ซื้อปุ๋ยเคมีเพราะสองเราจะไม่ซื้ออาหาร ในท้องตลาดมาให้ปลานะครับ เราจะเอาแหนแดงเป็นหลักแหนเป็ดเป็นหลักนะครับ 100% คือการให้แหนเป็ดแหนแดงครับครับ สวัสดีครับ